อ่า keywords ของข้อที่สี่ ตรงนี้ก็คือ polar bears นะคะ อ่าเราไปหาคำว่า polar bears นี้มันอยู่ใน paragraph ไหนคะเด็กๆ เมื่อกี้คุณครูก็เห็นแวบๆ เจอไหม อ่า คุณครูเจอแล้วค่ะ polar bear อยู่ใน paragraph A นะคะ เห็นไหม polar bears in the north in the north นะคะ polar bear อยู่ในไหนคะ ภาคเหนือนะคะ หนูก็ตอบนะพวกมันค่ะ อาศัยค่ะ live in ค่ะ the north ใครไม่ได้ดูคลิปนี้นะคะ เสียใจมากนะคะ อ่ะ และข้อที่ห้า What is the name? Name ก็คือชื่อนะคะ ชื่อของ the most famous Canadian tree ต้นไม้ Canadian นะคะ ชื่อของต้นไม้ที่มีชื่อเสียงนะคะ คืออะไร คืออะไร มีชื่อว่าอะไรคะ ดูธงชาติค่ะ ดูธงชาติเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่าใบอะไรคะ บางคนยังไม่รู้จักนะคะ <laughs> อ่ะ ใบนี้ค่ะ ดูพารากราฟแรก ประโยคสุดท้ายค่ะ The most famous tree in Canada is หลัง is จะเป็นคำตอบเสมอนะคะ The maple tree the maple tree นะคะ ก็คือดอก ก็คือต้นอะไรคะ maple นะคะ หนูก็เติมไป the maple นะคะ tree สวยนะคะ ต้นเมเปิลเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะคะ ประจำธงด้วยนะคะ เป็นดอกประจำชาติด้วยนะคะ อ่ะ จบแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบสาม เล่มลาย เมื่อคาบที่แล้วนะคะ คุณครูให้ทำข้อหนึ่งใหญ่ใช่ไหมคะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นเฉลยนะคะ บางข้อเมื่อวานที่คุณครูเหลือให้หนึ่งข้อคือข้อที่ห้านะคะ คำสุดท้ายที่เราไม่ได้เติมนะคะ ก็คืออะไรคะ light นะคะ light เบานะคะ light ตัวนี้ไม่ได้หมายถึงแสงไฟแต่อย่างใดนะคะ อ่ะ นี่ใช่ไหมเมื่อวาน นี่นะคะ ข้อที่ห้านะคะ L L I G H T โอเค อ่า วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจของเรานะคะ แบบฝึกหัดเล่มลาย